สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับคลิปที่แล้วทางเราได้แนะนำเจ็ดตัวละครน่าเล่นคู่กับ RAIDEN SHOGUN แบบเป็น DPS กันไปแล้วนะครับและใน part นี้ผมจะมาแนะนำเจ็ดตัวละครน่าเล่นคู่กับ RAIDEN SHOGUN แบบ support กันบ้างจะมีตัวละครไหนก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และติดตามไว้ด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะเติมเกมก็ฝาก Sponsor ผมด้วยนะครับกับ OverTopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่สองใช้ ยู ดี ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ OverTopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า RAIDEN SHOGUN จริงๆแล้วเป็นตัวละคร support ไม่ใช่ตัวทำ damage ฉะนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่เราจะสามารถนำตัวละครนี้ไปเล่นกับตัวละครอื่นๆได้อีกหลายตัวเลยแต่ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าตัวละครที่ทางเราเลือกมานั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวละครไหนคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เริ่มจากตัวละครแรกนะครับนักเดินทางธาตุไม้คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่านักเดินทางสามารถเปลี่ยนธาตุได้นะครับซึ่งในปัจจุบันก็มีธาตุลมธาตุหินธาตุไฟฟ้าและธาตุไม้ซึ่งประเด็นคือจากทั้งสี่ธาตุนะครับดูเหมือนว่าธาตุไม้จะดูเป็นธาตุที่น่าปั้นเล่นมากที่สุดนะครับในปัจจุบันและการนำมาเล่นคู่กับ raiden ก็ต้องบอกเลยว่าสามารถเล่นด้วยกันได้สนุกประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะถ้าเราพูดถึงปฏิกิริยาระหว่างธาตุไฟฟ้ากับธาตุไม้สิ่งที่เราจะได้จาก raiden นะครับก็คือการแปะไฟฟ้าที่ต่อเนื่องมากๆฉะนั้นหากเราอยากจะทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องเราเองก็ต้องแปะธาตุไม้ให้ต่อเนื่องพอๆกันนะครับนั่นจะเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงมองว่านักเดินทางสามารถเล่นกับ RAIDEN SHOGUN ได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่สุดยังมีตัวละครอื่นที่เหมาะกว่านะครับในตำแหน่งการแปะไม้ตรงนี้แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็ต้องบอกเลยเลยครับว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ ตัวละครถัดมานะครับ Tighnari Tighnari เป็นอีกตัวละครที่เปิดตัวมาในอัปเดต patch สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งรูปแบบการเล่นก็จะมีความคล้ายกับกันยุงหรือว่ากวานีนะครับคือเน้นที่การชาร์จยิงแต่ด้วยความที่ Tighnari นะครับจะมีลูกเล่นที่ skill ธาตุที่เมื่อกดใช้ศัตรูที่อยู่ในรัศมีของ skill จะเกิดภาพหลอนทำให้สับสนและ Tighnari นะครับจะสามารถชาร์จยิงได้ต่อเนื่องสามครั้งนะครับในการชาร์จยิงหนึ่งครั้งนะครับเราจะเรียกว่า Rain Arrow ซึ่งเมื่อถูกเป้าหมายนะครับศัตรูจะติดธาตุไม้และจะมี Cluster Boom Arrow ที่จะพุ่งหาศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงอีกสี่ดอกนะครับจุดนี้แหละครับที่เราสามารถใช้ skill ธาตุของ raiden มาทำ combo ได้ใครที่มี Tighnari อยู่แล้วและกำลังมองหาตัวละครมาทำ combo ร่วมด้วยเนี่ย raiden ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ ตัวละครต่อมาแล้วก็ยังอยู่กับตัวละครธาตุไม้นะครับ Nahida อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าธาตุไม้ถ้าจะนำมาเล่นกับธาตุไฟฟ้ายิ่งเป็น raiden ด้วยแล้วนะครับการที่เราสามารถแปะธาตุไม้ใส่ศัตรูได้บ่อยแค่ไหนยิ่งดีนะครับและก็ในจุดนี้ Nahida ถือว่าทำได้ดีมากๆส่วนวิธีการเล่น Nahida กับ raiden นะครับอาจจะต้องพูดถึงเรื่องการจัดทีมด้วยนะครับเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับทีมที่หัวใจหลักคือปฏิกิริยา Hyper Bloom จึงต้องมีตัวละครธาตุน้ำหนึ่งตัวในทีมนะครับส่วนวิธีการเล่นก็เริ่มจากการแปะไม้ที่ศัตรูตามด้วยการโจมตีธาตุน้ำใส่เพื่อช่วย drop Dendro Core และจบด้วยธาตุไฟฟ้าจาก raiden นะครับเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยา Hyper Bloom และบอกเลยว่า damage เนี่ยรุนแรงมากๆนะครับแถมทีมที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีม meta ในช่วงหลังๆนี้เหมือนกันนะครับ ตัวละครถัดมาเหยียนเฟยถ้าพูดถึงตัวละครสี่ดาวที่เหมาะกับการนำมาเล่นเป็น main DPS ยังไงก็ต้องมีชื่อของเหยียนเฟยแน่นอนนะครับ เนื่องจากเหยียนเฟยเป็นตัวละครสื่อเวท การโจมตีปกติจึงเป็นธาตุอยู่แล้ว และการนำมาเล่นคู่กับ RAIDEN SHOGUN จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แต่จะมีเรื่องของการกระเด็นของศัตรูเช่นเดียวกับตัวละครธาตุไฟตัวอื่นๆ ที่อาจทำให้การเล่นมีจังหวะที่ต้องวิ่งตามไปตีบ้าง แต่ตัวศัตรูก็ไม่ได้กระเด็นจนหลุดระยะการโจมตีซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าเหยียนเฟยเวลาให้เราชาร์จโจมตีนะครับจะเป็น damage แบบ เอ โอ อี ฉะนั้นถ้าใครไม่มีตัวละครที่จะมาเล่นกับเหยียนเฟยนะครับก็สามารถนำ RAIDEN SHOGUN มาเล่นด้วยกันได้นะครับถือว่าไม่ได้แย่เลย ตัวละครต่อมานะครับทาตาเกียทาตาเกียนะครับจะค่อนข้างไปดีกับ raiden นะครับเนื่องจากทาตาเกียหลังจากที่ใช้ skill ธาตุนะครับทาตาเกียจะโจมตีเป็นน้ำซึ่งจะทำปฏิกิริยากับไฟฟ้าของ raiden ได้นะครับทำให้การต่อสู้กับศัตรูนะครับทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทาตาเกียนะครับจะมี skill ติดตัวที่เรียกว่า Riptide นะครับซึ่งจะมีผลมากๆในการเล่นเพราะหลังจากที่เราใช้ skill ธาตุนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูที่ติด Riptide จะเกิด Riptide Slash นะครับที่ทำ damage น้ำเป็นวงกว้างและหากเรานำไปเล่นกับที่ที่มีศัตรูอยู่เยอะๆอย่างใน Abyss บอกเลยว่าทำ damage ได้รุนแรงแน่นอนนะครับ ตัวละครถัดมาโยมิยะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับหยานเฟยเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ดีหน่อยที่โยมิยะเวลาที่เอามาเล่นกับ raiden จะเล่นไปด้วยกันได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากพอเราใช้ skill ธาตุและยิงปกติ หากจะที่มันเป็นตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะสลับกันทำปฏิกิริยาระหว่างชาร์จไฟฟ้ากับระเหยนะครับ ซึ่งถ้ามองในส่วนของการทำ combo เนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะดูขัดกันนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเริ่มแรกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีตัวละครอย่างซิงชิวหรือว่าเย่หลานนะครับ การที่นำโยมิยะมาเล่นคู่กับ raiden ก็เป็นการจับคู่ที่ไม่เลวเลยครับ และตัวละครสุดท้ายนะครับยูล่า ณ ปัจจุบันนะครับส่วนตัวยกให้ยูล่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นกับ raiden ได้ดีมากๆนะครับ อาจจะเพราะด้วยปฏิกิริยาน้ำแข็งกับไฟฟ้านะครับที่จะลดต้านทานกายภาพของศัตรูลง แถมในจุดนี้ยังช่วยให้ ulti ของยูล่าทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นในกรณีที่เราปั้นยูล่าแต่ว่าเราหาฟื้นฟูพลังงานให้กับยูล่าไม่พอนะครับ การที่เราใส่ RAIDEN SHOGUN เข้ามาในทีม ก็จะช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับดีมากๆ ถ้าใครกำลังหาตัวละครที่เล่นคู่กับยูล่านะครับผมแนะนำ raiden เลยครับ และนี่ก็คือตัวละครที่ทางเราคิดว่าเหมาะที่จะนำมาเล่นกับ RAIDEN SHOGUN แบบ support นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับอาจโดยเพราะธาตุไฟฟ้าดูจะไปได้ดีกับธาตุน้ำไม่ก็ธาตุไม้มากกว่านะครับ ปฏิกิริยากับธาตุอื่นๆเนี่ยก็เลยออกเป็นแนวแบบ support มากกว่านะครับ ไม่ค่อยมีในเรื่องของการเพิ่ม damage สักเท่าไหร่นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับนำ RAIDEN SHOGUN ไปเล่นกับตัวละครไหนบ้าง คุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ